เฮ้ย
อุ้ยไม่สีฟ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นผมขอดูหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นระบบกลไกข้างในเนาะ
อืม ใช่ใช่
แต่ที่รู้สึกได้คือหนัก
หนักแข็ง
หนักกว่าทุกปืนที่เราจับมา
ดูแข็งแรงอ่ะ หุย
อุ้ยรัว
หุย
เฮ้ยปืนนี้รัวมาก ข้อดีคือรัว
อุ้ยแรงด้วย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวอีกแล้ว ซึ่ง
ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
บอกเลย อ่า ก็ต้องมารีวิวรูบิกแน่นอนครับ
อ่าใกล้ถึงแล้ว
วันนี้รุ่นใหม่ของแกเลยนะ
อะไรเขามาตับไหนเนี่ยไม่นัดไม่แนะเลยพูดสงกรานต์มาอะไรรูบิกที่
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
อ่าเรารีวิวไป สี่ห้า อี พี แล้วนะอันนี้
อืม
อี พี ที่หกมาเจอกระบอกนี้
สี่อีพีอันนี้ อี พี ที่ ไม่รู้อ่ะ
อ่าประมาณห้านี่แหละอ่ะ
หนึ่งสองสามอ่าประมาณนั้นแหละน่าจะ
ครั้งนี้เราจะมารีวิวปืนกระบอกนี้ซึ่งมันคล้ายๆกับกระบอกที่เรารีวิวไปแล้วเนาะ
อ่า เนี่ยเป็นกับคล้ายๆกับกระบอกเนี่ยครับ อ่า
อ่าแต่ทีนี้เนี่ยพอเราเห็นเนี่ยมันคล้ายๆแต่ว่าดูดิกล่องที่มาคือมันดูดีกว่าเดิมคราวนี้มันจะเป็นกล่องสีสันแต่ว่ามันจะแบบมันจะยับยับเนาะ
ใช่ ใช่คือเราจะชอบเห็นกล่องส่วนใหญ่ที่เรารีวิวอ่ะ
อ่า
คืออย่าดูจากภายนอกนะทุกคน เหมือนแบบอย่ามองคนจากภายนอกนะ คือ คือตอนแรกมาจะไม่รู้สึกแบบ โอ้ มันก็กล่องแบบปกติ กล่องกระดาษแข็ง แต่ว่าอันเนี้ยดูแบบแข็งแรงกว่า แล้วก็แบบเวลาแกะออกมา <laughs> แล้วเวลาแกะออกมานะทุกคน คือแบบปืนแบบที่ใส่กล่องเนี้ยมันจะมักชอบแบบปืนดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือกำลังจะบอกว่ากล่องไม่ได้มีสีสันแต่เวลามากล่องแบบนี้มันชอบเป็นแบบปืนที่แบบมาตรฐานกว่า
เออ นั่นแหละจะสื่อแค่นั้นแหละ
อ๋อ โอเคครับแปดบวก
ครั้งนี้เราได้ปืนสีฟ้า
แปดบวกแปดบวกเออ
โอ้ได้สีฟ้าอีกแล้วอ่ะมันเขียนไว้ด้วย
อ๋อมีสีฟ้าเขียนอ๋อจริงๆด้วย
เออผมจะพูดอะเออคุณต้องมือมันประโยคด้วย
ทำไมมันมีแต่สี
ไม่ได้ตีมันเป็นอุบัติเหตุ
อ๋อ
ครับปึ๊บมาดูกันเฮ้ยรู้ได้ไงเวลาเขาพูดอะ
ฮะ
มาดูกันก็คือแบบมาดูปืนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ เฮ้ย
อุ้ยไม่สีฟ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นผมขอดูหน่อย
เฮ้ย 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 อันนี้เป็นรุ่นเดียวกัน้กับปืนเลบอนครับ
โอ
เฮ้ย อันนี้น่าจะยิงดี อันเนี้ย
อ๋อมันคู่กับที่มีแมกกาซีน
เฮ้ย มันชักแบบบัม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 มันได้ปะ
ใช่ ไม่ไม่มีระบบดูดน้ำอันนี้อันเนี้ยเฮ้ย
เออสวยสวยสวย ชอบนะอะไรที่มันแบบเห็นระบบกลไกข้างในเนาะ
อืม ใช่ใช่
แต่ที่รู้สึกได้คือหนัก
หนักแข็ง
หนักกว่าทุกปืนที่เราจับมา
ดูแข็งแรงอ่ะ
ดูแข็งแรงจริงแต่ตกก็มีติดแตกว่าระวังด้วย
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้เหมือนเดิมนะครับ มันมีระบบดูดน้ำแต่ว่า
อ๋อมีดูดน้ำกดที่เดิมตรงนี้
เขาไม่มีระบบเติมน้ำให้เรา
อ่าก็คือถ้าแบบเติมไม่ได้คือถ้าที่ดูดพังก็คือจบเลยเนาะ โอเคอ่ะไปดูที่ในกล่องมีอะไรมั่งก็มีแบตเตอรี่ให้แบตเตอรี่หนึ่งก้อนแล้วก็มีสายชาร์จเหมือนเดิม
อ่าแบตเตอรี่ใหญ่ด้วย
เฮ้ย
แล้วก็มีไขควง
อันนี้จะมีแว่นตาด้วยเหรอ
เวลากล่องแบบเนี้ยจะมีแว่นไหม ไม่มีนะครับ
อ้า
น่าเสียดายครับไม่มีแว่นให้ครับ
ว
แต่ว่ารู้สึกว่าปืนแบบรุ่นอันเนี้ยที่เป็นแบบเนี้ยคือเหมือน
อืม
รุ่นอันนี้รุ่นอันนี้
กับปืนเนี่ยครับ เนี่ยเหมือนกับปืนอันเนี้ยที่เรารีวิวไปครั้ง
ลำบากคนตัดต่อย
อืมลำบากพี่เตก
เป็นปืนที่แบบดีแล้ว
ดีดีดีอันนั้นนะ
ดีแล้วแบบหมายถึงว่าจะเรียกว่าไงวัสดุอะไรแข็งแรงหมดอันนี้น่าจะดีเหมือนกันอะไม่ต้องพูดเยอะก็คือดีอะ
อืม เขามีที่จับนี่เห็นไหมกันลื่นกันอะไรแบบนี้นี่ ให้แบบกันลื่นเนาะ
ไม่ อ่า
ตำแหน่งจับปืนก็ใช้ได้นะ ด้านหลังน่าจะเป็นที่ใส่แบตไหมลูก
อีคิวด้านล่างหรือเปล่า
เฮ้ยที่ใส่แบบมันจะอยู่ด้านล่างอะจ๊ะ
อ๋อ นี่อยู่นี่ ที่ใส่แบตอยู่ข้างล่างตรงนี้
อ๋อ
อ่ะ ลองเปิดดูสิ
อ่ะ
อ่า แบตใส่ปุ๊บ รุ่นพวกนี้ให้แบตก้อนใหญ่เนาะ
ใช่เพราะว่าแบบมีระบบดูดน้ำมีระบบอะไรด้วย
อ่ะลองยิงดู
เนี่ย
เฮ้ย ปืนแบบพวกใหม่ๆ
คือแบบแน่นมันแน่น
มันมีเสียง เมื่อก่อนไม่มีเสียงเนาะ แต่นี่มีเสียงเนาะ
บัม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 
ไม่เมื่อก่อนก็มีเหมือนกัน เฮ้ย
โอ้โห เสียง
สัญญาณไหนมาเตือน
<laughs> เสียงดูดน้ำอาจจะแบบแปลกกว่าชาวบ้านหน่อย
ฝืดๆหน่อยอะ
รู้แล้วทำไมถึงดังแบบนี้ เพราะปกติที่ดูดอ่ะ
เพราะ
มันจะมีที่ระบายลมออกมาใช่ไหมแต่นี่ไม่เห็นไง
อ๋อ
ไม่รู้มันระบายลมตรงไหน มันเลยมีเสียง
มันน่าจะระบายข้างหน้าแทนอะ
เออไม่มีที่ระบายครับ
โอเค โอเคครับ เราไปทดสอบยิงกันเลย เพราะว่าปืนนี้ดีไป
ผมก็ว่าดีครับ
ไป
ไปโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันครับว่าจะเป็นยังไงคือมันเหมือนเป็นพี่น้องกับปืนนี้นะนี่
อ่า ซึ่งปืนนี้เราทดสอบแล้วก็คือดีมาก
ดีมากมากเติมน้ำครับ
ดูด
เดี๋ยวนี้เขาใช้ดูดกันแล้วแต่ว่าขอบอกกันเลยข้อเสียข้อแรกคือถ้าเกิดว่าที่ดูดพังทุกอย่างจบครับ
อ่า ก็คือไอ้ปืนพวกนี้ไม่มีที่เติมน้ำ
ใช่อ่ะ
ส่วนใหญ่ครับถ้า ถ้า ถ้าที่ดูดพังก็ปืนก็น่าจะพังไปด้วย
ใช่แต่ว่าสมมุติมันไม่พังก็เลยสมมติเขาเล่นสงกรานต์เขามีสายยางอะกว่าเราจะดูดได้อะไรแนวนี้ใช่ไหมล่ะ
<laughs> อ่า นั่นก็คือข้อจำกัดของเขาครับ อ่ะ
ใช่ครับ อ่ะเราดูดน้ำครับ
ไม่มีเสียงดีเลย
เฮ้ยดูดเร็วอ่ะทำไม
เฮ้ยอันนี้ อุ้ย อันนี้ข้อดีคือดูดเร็วมาก
ดูดเร็วมาก
เร็วไม่เร็วก็คือกำลังการดูดมันเยอะไปด้วย เพราะทุกอันที่เราดูดมันไม่พุ่งขนาดนี้เนาะ
ดูครับโหพุ่งกระฉูด
อ่า อันนี้คือข้อดีคือดูดเร็วจะเต็มแล้ว
แล้วมันเต็มหรือยังเนี่ยละ
ยังยัง
เดี๋ยวดูตอนเต็มมันเป็นยังไง ทุกอันจะมีน้ำพุ่ง อันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวดูก่อน อ่า ดูดค้างไว้เลยครับ
เพราะมันรัว
นี่มันยังไม่เต็มมันยังเหลืออยู่ อ๋อ ไม่ไม่มี
เนี่ย
ไม่มีน้ำพุ่งออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ มันจะออกมาข้างหน้าแทนนี่
เดี๋ยวเรามาลองทดสอบปืนนี้นะครับเฮ้ยแต่หนักเหมือนกันนะ หุย
อุ้ยรัว
หุย
เฮ้ยปืนนี้รัวมาก ข้อดีคือรัว
หุยแรงด้วย
อ่าลองถอยมาอีกนิดนึง
หุย สุดครับสุด
ระยะแปดเมตร อุ้ย ลองยิงไปยิงไป ไม่ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องท่าเยอะครับ
อ๋อ โอเค
จะดูปืนครับ
นี่ฮะนี่ฮะยิง ตีตีตรงนี้ละ
เนี่ยแล้วมันจะดูเลยว่าเห็นน้ำเหลือเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
ดูสิ เหลือครึ่งหนึ่ง
บูเหลือครึ่งหนึ่งเลย
โอ้แต่แรงอ่ะ อ่า ลองเหมือนเดิมไปยืนกำแพง อันนี้คือระยะที่ปกติเรายิงถึงก็คือประมาณหกเมตรอ่ะ ถึงไหมบอล
ถึงไหม
ไม่ถึงเหรอ อ่ะ เข้าไปอีก เข้าไปอีก
ประมาณนี้แหละ ตรงนี้แหละโดนเลย
โอ้นี่โดน <laughs> เปียกแล้วอ่าตรงเนี้ยประมาณแปดเมตรเหมือนเดิมอ่ะมันย้อยถึงไหม
ลองจอย
อ๋อ อ๋อหวังผลจะประมาณหกเมตร ปืนนี้ก็คือมันเป็นปืนที่
ไม่ได้แรงมาก
ต้องบอกว่าออโต้นะมันมันมันรัว
รัวมากมากมากเลยครับแล้วก็คือแบบวัสดุมาดูแข็งแรงกว่าปืนอื่นๆอ่ะ
อ่าโอเคครับ
พอได้เล่นมันแน่นมากเลยบอลลองดูมันแบบแน่นมากอ่ะลองดู เฮ้ย หมด
น้ำหมดแล้ว
<laughs> ยังยังยัง
เหลือครึ่งหนึ่ง
เออ
มาให้ทีก็ให้ตอนจะหมดเลยบอลบอก
<laughs> แล้วดู
นี่น้ำยังเหลือเหลืออ๋อใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
เหลือเยอะ เหลือเยอะอยู่นะ อุ้ยอุ้ยกระเซ็น
หุ้ยแรงนะปืนนี้
อุ้ยดีนะเดี๋ยวลองยิงใส่กำแพงไหม
อ่าลองยิงใส่กำแพงดูไปครับ
อ่ะได้ครับ
แรงแรงอยู่แต่เพราะเงินเพราะดิอุ้ยแรงแรง
แรง
ปืนที่ออกเป็นก้อนนะมัน
แรงมากครับแต่โดนหน้า
เพราะฉะนั้นเวลาเล่นน่ะยิงระยะใกล้ไม่ดีเนาะถึงแนะนำว่าเวลาเล่นสงกรานต์ถ้าใช้ปืนฉีดน้ำควรใส่แว่นเนาะ
ก็
ใช่ใช่เพราะมันแรง
อ่า มุมมองคนเล่นครับ
อันนี้ถ้าเทียบกับปืนฟ้าอันนี้จะกระสุนเยอะกว่าแต่ว่า
แต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาดูดน้ำเร็วมากพลังงานในการดูดน้ำเยอะอ่าลองยิงดู โอ้แต่ว่ารัวคือกดค้างไว้เห็นเลยว่า
รัวแรง
ความถี่ความถี่เขาดีเนาะ
ใช่ครับ
แล้ววิถีตรงด้วย วิถีตรง
ลงมาก
ตรงกันข้าม เฮ้ยขอบคุณครับพ่อเย้
แล้วก็ชอบน้ำเย็นครับชอบความเย็น
นี่เราก็สาด
<laughs>
อ่าเป็นไงครับปืนนี้
โดยรวมโดยโดยรวมปืนนี้สำหรับ Ikq นะครับก็คือแบบ Ikq ให้เก้าแล้วกันเพราะว่า
วันนั้นก็ให้เก้าเหมือนกัน
คือสิ่งที่ชอบมันดูแข็งแรงแล้วมันก็ยิงรัว
อ่า จุดเด่นแข็งแรงยิงรัว
แล้วมันก็มีแบบน้ำเยอะมีอะไรอย่างเงี้ยอีกสิ่งหนึ่งที่แบบรู้สึกเหมือนมันเติมน้ำช้านะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช้า
ช้าเหรอเพราะว่าเติมเร็วนะ
คือแค่เป็นความรู้สึกเองเพราะว่าแต่ว่ามันแบบที่ต้องชมคือมันใหญ่มากไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อ จุได้เยอะนะ
จุได้เยอะมากครับ
เป็นกระบอกสั้นที่จุได้เยอะเพราะว่ามันอ้วน
ใช่คือแล้วอย่างหนึ่งน้ำหนักถือว่ามันดักหนักกว่าเพื่อนนะแต่ว่าดูแข็งแรงอ่ะยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่าจุดเด่นของเขาคือความแข็งแรงปืนนี้
อ่ะ ถือมือเดียวได้สบายสบาย
ที่หายไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของผมก็คือมันอาจจะยิงไม่ค่อยแรงครับ
อ่าก็คือมันเบากว่าก็คือมันแรงอยู่แต่ว่ามันมัน
นี่ไม่ค่อยแรง แต่ว่ามันถ้าเทียบกับปืนที่เรารีวิวมา
ถ้าเทียบกับปืนอื่นๆเออ
อันนี้ประมาณหกเมตรปืนหนึ่งแปดแล้วเอาไปไงเราอยากได้ลอง
พ่อให้เก้าเหมือนกันเพราะว่ามันแข็งแรงหนึ่งเลยจุดเด่นเขาแข็งแรงแล้วสวยเพราะว่าเป็นปืนเปลือยอย่างเงี้ยเวลาเดินไปไหนมันเด่นอ่ะมันเท่อ่ะ
อ่ะ ใช่ อืม
มันเห็นกลไกข้างใน
ใช่ครับ
แล้วระบบดูดน้ำก็แรง
มันดูหรูอ่ะปืนเนี้ย
และยิงรัวก็คือถ้าเล่นกับใครเนี่ยเรารัวคนอื่นน้ำหมดแล้วแต่ตัวเองน้ำไม่หมดอ่ะยังรัวใส่เขาได้อยู่อันเนี้ย
ใช่ครับวันนี้คือแบบชอบมากใครสนใจกดสั่งซื้อได้ครับผมบอกเลยปืนนี้ดีครับแล้วก็คุ้มด้วยเอาไว้คู่กับปืนสั้นเราได้เลยก็วันนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย